สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของเจ้าตัว Macbook ที่เป็น Macbook ตัวแรกเลยนะฮะของของผมนะที่ซื้อที่ประเทศเยอรมนีนะตัวนี้เนี่ยเป็น Macbook เวอร์ชันสองพันเก้า นะครับเป็นรุ่นพลาสติกนะสมัยก่อนก็จะมีพลาสติกด้วยนะครับก็จะเป็นรุ่นพลาสติกรุ่นสุดท้ายนะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็น Macbook ที่เป็นอลูมิเนียมเนาะอย่างที่ทุกทุกคนเห็นนะว่าตอนนี้เนี่ย ระบบ Mac โอ เอส เนี่ยพัฒนาไปแบบเยอะมากๆเลยแล้วก็ชิปตอนนี้ก็ไม่ใช่ชิปของ Intel แล้วนะเป็นชิปของ Apple เองนะซึ่งตัวล่าสุดเนี่ยก็จะเป็น เอ็ม ทู เนาะที่ใส่ลงใน MacBook Air ตัวใหม่ที่ผมอยากได้มากๆเลยนะเพราะว่าผมอยากได้สีดำมากๆเลยเพราะว่ามันสวยมากๆเลยนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ย นะก็ยังทำงานได้นะถึงแม้ว่าเจ้าตัวระบบปฏิบัติการของมันเนี่ยจะไม่สามารถที่จะอัปเดตได้แล้วนะก็ยังใช้สำหรับเขียนโปรแกรมได้อะไรได้นะแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะลง Node.js ตัวใหม่ได้แล้วนะผมก็เลยมีความคิดว่าอาจจะต้องถึงเวลาแล้วที่จะต้องเอา Mac ตัวใหม่มานะอันนี้ก็คือเป็น Mac โอ เอส นะครับเวอร์ชัน สิบจุดสิบสองจุดหก นะครับนะก็จะเป็นปี สองพันเก้า นะอย่างที่เห็นนะครับ ก็ใช้มานานแล้วนะ และก็ตอนนี้นะมันก็ยังมีประโยชน์กับผมนะซึ่งจะต้องใช้เพราะว่าถ้าเกิดว่า ผมไปใช้ Windows เนี่ยผมจะไม่สามารถที่จะมี Software ฟรีสำหรับการเขียนงานนะครับซึ่งตอนนี้ผมยังสามารถทำ LaTeX ได้บนเครื่อง Mac นะโดยที่มันมี Software ฟรีอยู่แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะทำไมมันถึงยังจำเป็นสำหรับผมเนาะโดยที่ผมก็ไม่ต้องไปใช้เครื่องใหม่นะตอนนี้ก็ ก็ถือว่ามันยังใช้งานได้อยู่นะครับในงานบางงานของผม นะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเขียน paper เนาะอ่าเดี๋ยวผมลองเปิดตัวอย่างให้ดูเนาะเป็นไฟล์ text ก็จะเห็นว่ามันจะช้านิดนึงนะเพราะว่ามันเลยมาสิบกว่าปีแล้วนะเพราะนั้นก็ต้องทำใจนะอันนี้ก็คือตัว พี ดี เอฟ เนาะที่รันออกมา และก็ตอนนี้ก็ยังทำงานได้อยู่นะ ก็ยังทำงานได้อยู่ ใน ก็คือดีกว่าไม่ต้องไปซื้อใหม่เลยอะนะเพราะว่า อันนี้มีอัปเดตเนาะอ่ะผม install อัปเดตแล้วกัน install อัปเดตไป อ่ามีอัปเดตนะครับ ก็ยังอัปเดตได้ก็อัปเดตไปนะตัวนี้ก็จะเป็นตัวสำหรับการเขียนบน LaTeX นะครับ อ่าโอเค อันนี้ยกเลิกไปก่อนเนาะอ่าอย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมต้องการรันไฟล์นี้นะ ผมต้องการรันไฟล์นี้ที่ผมเขียนนะ สมมุติว่าเขียนเสร็จแล้วบาบาบานะ อันนี้ก็คือตัวโค้ดเนาะ พอรันไปนะ เพื่อที่จะสร้างเอกสารนะครับ มันก็ อ่า มันก็ทำให้นะครับ มันก็ทำให้นะ ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทำไมผมถึงต้องใช้เครื่อง Mac นะ ก็ด้วยสาเหตุนี้ด้วยนะที่ต้องใช้เครื่อง Mac เพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องใช้นะในการรันไฟล์ที่เป็น LaTeX เนาะ และก็ถ้าเกิดว่าไปใช้บน Windows เนี่ย มันเป็น Software ที่แบบเสียเงินอะนะ ผมไม่ได้ซื้อนะ ผมไม่ได้ซื้อ WinEdit นะครับ ดังนั้นเราก็เลยต้องหาหนทางที่จะใช้ Software ที่มันเป็น Software ที่ไม่ได้จ่ายตังค์นะ จากเครื่องที่มีทั้งหมดนะครับ ก็ ถึงต้องใช้เครื่อง Mac แต่ว่าเครื่องนี้เนี่ยนะ ตอนแรกเนี่ยผมจะซื้อมาตัดต่อวิดีโอนะ แต่ว่าประสิทธิภาพของมันไม่ได้เลยนะ ตัดวิดีโอ ห้า นาทีเนี่ย อาจจะต้องรอ หนึ่ง วัน ซึ่งมันนานเกินไปนะ ก็เลยตัดสินใจซื้อ Windows นะ เป็นเครื่องใหม่ นะครับ ก็เครื่อง Windows เนี่ยใช้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับ ก็นานแล้ว นะ แต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่นะ เพราะว่าตอนนั้นก็คือซื้อเผื่อไว้นะ ซื้อการ์ดจอ ซื้อโน่นซื้อนี่เผื่อไว้นะครับ แล้วก็ อันนี้นะก็จะเป็น Windows นะ แต่ว่าจริงๆแล้วในอนาคตเนี่ย ก็อยากได้เครื่อง Mac นะ นะ ก็คือเจ้าตัว MacBook Air เนี่ย เพราะว่ามันสามารถที่จะเอามาเขียนโค้ดได้นะ ลง Software ตัวใหม่ได้อะไรได้นะ มันต้องต้องใช้ของใหม่อะมันไม่สามารถที่จะรันเครื่องเก่าได้แล้ว เครื่องเก่าเนี่ยก็ยังพอทำงานง่ายๆได้อยู่นะครับสำหรับคนที่ต้องการเรียน เขียนโปรแกรมเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าเขียนแค่ เอช ที เอ็ม L ซี เอส เอส นะ หรือว่า JavaScript ง่ายๆเนี่ย เขียนเว็บไซต์ง่ายๆเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะใช้เครื่องเก่าได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะทำแบบ Software ยิ่งใหญ่เลย มี production ที่มันอลังการเลย ก็ไม่แนะนำนะ คุณจะต้องใช้เครื่องที่มีประสิทธิภาพดีกว่า แล้วก็มี Software เวอร์ชั่นล่าสุดนะ ก็จะเป็นอะไรที่แนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะมาทางด้านนี้ก็สามารถที่จะใช้ เจ้าตัว MacBook Air ได้เลยนะ คือเจ้าตัว เอ็ม วัน เนี่ยก็ผมคิดว่ามันมีราคาที่เข้าถึงได้นะ ประมาณ สามหมื่น เนาะ ถ้าเกิดว่าใช้สิทธิ์ของการศึกษาก็จะประมาณ สองหมื่นเก้าพัน มันก็จะลดมาให้ประมาณ สามพัน นะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะเอาเจ้าตัว MacBook Air ตัวใหม่นะ คุณก็จะต้องเพิ่มตังค์อีกหมื่นหนึ่งนะ ประมาณ สี่หมื่น นะครับ ซึ่งก็ต้องไปคิดกันว่าคุณจะมีงบในการลงทุนแค่ไหนนะ สี่หมื่น นี่เป็นตัวเริ่มต้นนะนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าโอเค คุณจะมาทางสายนี้นะ ทางสาย Mac นะ คุณมี iPad คุณมี iPhone คุณมี Apple Watch นะมันก็จะเหมือนกับมันเป็นของบริษัทเดียวกันนะระบบ Ecosystem ของมันดีมาก ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครจะมาในแนวนั้นนะก็แนะนำนะว่าคุณก็ไปกับ Apple นะครับเพราะว่าคุณมาทางด้านนี้หมดแล้วนะแต่ว่าคุณก็ต้องแบบ ทำงานจริงๆจังๆนะนะครับ iPad คุณก็ต้องใช้ประโยชน์กับมันนะให้มันมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะเพราะว่ามันดีมากๆเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้ปากกา iPad แล้วก็เขียนบน พี ดี เอฟ เลยมันก็สะดวกรวดเร็วมันสามารถที่จะใช้ AirDrop ในการที่จะแชร์ระหว่างอุปกรณ์ Mac ได้ด้วยซึ่งผมว่ามันเยี่ยมมากๆเลยระบบของมันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมีงบประมาณน้อยนะจะเริ่มจาก Windows ก่อนก็ได้นะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะซึ่งก็ต้องเรียนรู้แหละว่าวิธีในการทำทำยังไงนะมันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับแต่ว่า อะไรก็แล้วแต่นะมันก็ไม่สำคัญเท่ากับที่คุณจะต้องเรียนรู้หรอกนะผมคิดว่าการเรียนรู้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่านะคือคุณอยากจะทำเนี่ยสำคัญมากกว่าความรู้เพราะว่าความรู้เนี่ยมันสามารถที่จะหาได้จากอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว นะดังนั้นสิ่งที่คุณต้องการตอนนี้ก็คือความอยากความมี passion ของคุณว่าคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จไหมนะคุณอยากที่จะทำงานด้านไหนคุณก็ต้องมุ่งแล้ว นะโรงเรียนอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ไปซะทุกๆเรื่องแต่ว่ามันสามารถที่จะทำให้เราค้นหาตัวตนของเราได้นะอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้แล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะสำหรับคนที่กำลังมองหาอาชีพในอนาคตนะเพราะว่าอาชีพในอนาคตเนี่ยมันจะต้องเป็นอาชีพที่มีรายได้สูงถูกไหมการที่คุณจะมีรายได้สูงได้คุณจะต้องทำงานที่คนอื่นเขาทำได้น้อยถ้าเกิดว่าคุณไปทำงานที่หลายๆคนทำนะมันเกิด oversupply อย่างเช่นใครที่จะมาทำวิดีโอลง YouTube ตอนนี้นะวิดีโอมันเยอะมากเลยคุณลงวิดีโอก็ไม่มีคนเห็นของคุณหรอกนะเพราะว่าเขาปิดกั้นหมดแล้วนะไม่ว่าทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะถ้าเกิดว่าใครยังไม่มี YouTube Partner Program หรือใครยังไม่ผ่าน Creator Program ของ Facebook ผมว่าตอนนี้เริ่มยากแล้วนะถ้าเกิดว่าใครที่ผ่านแล้วก็ก็ต้องทำต่อไปถึงแม้ว่ามันจะยากนะแต่ว่าใครที่ยังไม่ผ่านเนี่ยคุณอาจจะต้องคิดแล้วว่าเออวิดีโอมันเยอะเกินไปแล้วเราต้องไปทำอย่างอื่นแล้วที่มันน่าจะเป็นตลาดที่เหมือนกับยังไม่มีใครทำอ่ะ นะ YouTube มันกลายเป็น Red Ocean หมดแล้วตลาดมันวายไปแล้วคุณจะต้องไปหา Blue Ocean นะ เนี่ยเหมือนกับฉากที่ผมใช้เนี่ยเป็นฉาก Blue นะก็เรามองหาเราเจอ Blue Ocean แล้วนะผมก็เลยเลือกมาทางนี้นะเพราะว่าผมคิดว่าผมสามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ได้นะฮะ โอเคนะ วันนี้นี่คือผมโชว์เจ้าตัว MacBook ตัวแรกของผมนะ ซึ่งเป็น MacBook ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ก็ยังใช้งานอยู่นะ คือข้อดีของมันก็คือทนมาก ก็อยากที่จะให้ใครที่สนใจมาสายเทคโนโลยีนะ คุณก็จะต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้นะ อาจจะต้องลงทุนนิดนึงนะ ลงทุนทำหลาย ๆ เรื่องนะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะจับเสือมือเปล่าได้หรอกนะ คุณต้องมีคอมพิวเตอร์อย่างน้อยอะแล้วก็เรียนการใช้งานนะ พัฒนางานออกมาให้กลายเป็นบริการให้ได้นะ คุณสอนไม่ได้ คุณก็ต้องทำสินค้านะ ถ้าเกิดว่าคุณสอนได้คุณก็ไม่ต้องทำสินค้าก็ได้ ก็แล้วแต่นะว่าใครจะเลือกอาชีพแบบไหนนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ